กราบสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ซื้อขายในตลาดนะครับว่า ขายยังไง นะครับมีวิธีการขายแบบไหนบ้าง แล้ว ของชิ้นไหนขายได้เพชรขายได้เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกกันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อย่างแรกให้เราเข้าไปที่ซื้อขายข้างบนนะครับตรงนี้เลย กดเข้าไปจะมีหน้าจออย่างนี้นะครับ จะมีซื้อขายกับประมูล ประมูลนี่คือการตีบอสโลกหรือศึกกิลหรือแดนมหายุทธอะไรจะมีของ drop นะครับ ตามกิลที่ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ไปหาจากเราต้องการ อุปกรณ์อะไรเราก็กดไปที่อุปกรณ์นะครับ ก็เลือกขั้นเอานะครับ เลือกขั้นนะครับ แล้วก็เลือก เป็นพวกอาวุธ นะครับ อาชีพก็เป็นนักพเนจรหรือธนูนะครับผม ตรงนี้จะเป็นบอกวิธีการต้องการกี่ดาวนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ต้องการแบบไหนครับ สีส้มหรือสีแดงอ่ะสีแดงนะครับ มันเป็น สัก3ดาวหรือ2ดาวก่อนก็ได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ นี่ครับมันจะขึ้นมาตรงนี้มีคนขายอยู่ทั้งหมด มีคนขายอยู่3คนนะครับ ตอนนี้ ราคาอยู่ที่400นะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ พวก ของที่เป็นสีแดงนะครับ พวกชุดอาวุธที่เป็นสีแดงแล้วมี2ดาวขึ้นไปนะครับ สามารถขาย ได้แบบเป็นเพชร นะครับ เพชรก็คือเพชรที่เติมเงินนะครับ ตรงนี้นะครับจะขายได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตอนที่เราสมมติว่าเรามีเพชรพอนะครับ เราจะกดซื้อนะครับ ต้องดู คุณสมบัติระดับดาวด้วยนะครับว่ามัน บวกอะไร นะครับ มัน option อะไรนะครับ ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า นะครับ เรากดดูได้นะครับ ธนูนะครับส่วนมากจะเน้นโจมตีหนักกับหลบหลีก นะครับผม อาวุธนะครับหลบหลีกกับโจมตีหนักนะครับ ถ้าเยอะยิ่งดีเลยนะครับผม ตัวนี้ นี่คือไอ้พวกชุดอาวุธที่แบบว่าที่เราต้องการนะครับ เปลี่ยนเป็นในพวกเกาะกันบ้างนะครับ นี่นะครับ อาวุธ2ดาวหรืออุปกรณ์2ดาวนะครับขึ้นไปจะขายแบบเป็นเพชรได้นะครับ ส่วนพวกที่เป็น อาวุธหรือชุด1ดาวนะครับ ตั้งแต่0ถึง1ดาวนะครับจะขายแบบเป็นเหรียญนะครับผม นี่ครับใช้เหรียญในเกมนะครับเหรียญก็คือเหรียญ ที่ใช้ซื้อ แลกเปลี่ยนสินค้าหรือซื้อ อะไรต่างๆนานาในกิลด์นะครับผมในเกมนะครับผม ก็ นี่ครับ วิธีการนะครับ แล้วเราจะทำการ แล้วก็วิธีการคือว่า เราต้องการของชิ้นนั้นมากๆแต่เราไม่มีคนขายเลย เราก็แนะนำนะครับให้เราไปที่ต้องการซื้อก่อนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ มันจะมีเวลาเรากดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บมันจะมีรูปหัวใจใช่ไหมครับ เรากดไปเลยครับ เรากดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับติดตาม ติดต่อผู้ขายก็ได้นะครับ คนเนี้ยเขาขาย ตั้งราคาไว้กี่บาทแพงเกินไปหรือน้อยเกินไปหรือว่ามันแพงเกินตามที่แบบว่าเราต้องการอย่างเงี้ย แล้วก็กดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับแล้วก็ติดต่อผู้ขายตรงนี้ นะครับหรือกดติดตาม หมายถึงว่าติดตามชื่ออาวุธชื่อของที่เราต้องการเนี่ยเพื่อมีคนมาขายมันจะเด้งขึ้นมานะครับเด้งข้อความเด้งขึ้นมาว่ามีคนกำลังขายอยู่นะอะไรประมาณนี้ การติดต่อผู้ขายก็คือ อย่างเช่นแบบว่าราคามันแพงเกินไปลดให้หน่อยได้ไหมก็ติดต่อไปเลยครับ ตอนที่มีคนเอาสินค้าลงมาขายเราไม่ทราบนะครับว่าใคร ขายบ้าง นะครับใครเป็นคนเอามาขายไม่รู้ครับก็กดไปที่สินค้าตัวนี้แล้วกดเพิ่มเติมแล้วกดคำว่าติดต่อผู้ขาย เราก็จะเข้าไปที่หน้า แชทส่วนตัวนะครับแล้วก็ติดต่อกันไปเลยครับว่าพี่ลดราคาให้ผมหน่อยนะอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับแล้วก็มาสามารถแชร์ได้นะแชร์ไปที่กิลด์แชร์ไปที่ทีมได้นะครับแล้วก็กดซื้อนะครับผม ส่วน วิธีการที่เราต้องการจะขาย นะครับ ดูที่กระเป๋าก่อนนะครับไปที่กระเป๋าแล้วกดไปที่ขายได้ตรงนี้จะมีบอกนะครับว่า สิ่งของอะไรที่เราไปลงตีบอสกิจกรรมหรือขุดสมบัติหรืออะไรได้มาอย่างนี้นะครับมันจะมีบอกว่า ชิ้นไหนสามารถขายได้ อย่างเช่นตรงนี้นะครับสนับขาลึกลับตรงนี้จะขายได้แต่มันเป็นแค่1ดาวอะครับมันเป็นแค่ดาวคือมันไม่มีดาวใช่ไหมตัวนี้ก็ขายได้เป็น เหรียญไปนะครับผมเป็นโกในเกมก็คือเหรียญนั่นแหละครับ ไอ้พวกที่มีดาวนะครับบางชิ้นก็ไม่สามารถขายได้เพราะว่า มันเป็นล็อก นะครับหรือไม่ก็ติดกิจกรรม นะครับ กิจกรรมก็คือกิจกรรมเติมเงินนะครับนั่นแหละครับ ส่วน ไอ้พวกของเนี่ยครับแหวน2ดาวสีส้มขายได้200เพชรนะครับ อันนี้1ดาวนะครับก็ได้ 90,000 นะครับได้ 90,000 เหรียญนะครับ ส่วนเข็มขัดสีแดง1ดาวขายได้ประมาณ 2,000 เพชรนะครับ การที่เราจะขายนั้นสมมุติว่า ผมต้องการที่จะขายสินค้าบางอันใช่ไหมสมมุติขาย เอาเดี๋ยวผมรับไปตัวนี้มาก่อน ผมปลดออกก่อนนะครับผมตั้งราคาไว้เล่นๆนะฮะ การขายก็เข้าไปนะครับมันจะมีของนะครับ เราก็สมมติผมจะขายตัวเนี้ย มิตรชิวพลังปีศาจตรงนี้นะครับ ราคาปกติของมัน ตรงนี้คือ 0% นะครับไม่บวกไม่ลบก็คือ300ถ้าบวกสูงสุด ก็คือ600แต่ผมว่าไม่มีคนซื้อแน่นอนเพราะราคามันแพงเกินนะครับ ให้ตั้งราคาอยู่ต่ำๆนี่ครับประมาณ30เพชร เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ว่า เลือกราคาได้จะเอาราคาขนาดไหนขายขนาดไหนราคากี่เพชรนะครับขายไปเลยนะครับตรงนี้ ไม่มี <coughs> ถ้าผมจำไม่ผิดไม่น่ามีภาษี <coughs> มันจะคิดแค่ภาษีค่าตั้งแผงเฉยๆใช้เหรียญนะครับตรงนี้ กดเข้าไปดูกดไปอ่านได้นะครับตรงนี้มันจะมีข้อความบอกอยู่ให้เราอ่าน นะครับแล้วก็กดวางขายไปเลย หรือ จะขาย ให้เพื่อน เฉพาะในกิลด์หรือเพื่อน ก็ได้นะครับต้องเป็น VIP ก่อนต้องเป็น VIP 4 นะครับ ของพวกนี้ที่ตั้งขายนะครับเจาะจงได้ครับแต่ต้องเป็น V4 คนที่จะขายอ่ะคนที่สมมติว่าเราเป็น V4 ปุ๊บเรากดรหัสซื้อขายมันก็จะมีรหัสซื้อขายมาเสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อเพื่อนเข้าไป หรือก๊อป บอกเพื่อนก็ได้ครับหรือเราเอารหัสซื้อขายเนี่ยไปบอกเพื่อน คนที่ต้องการจะซื้อนะครับแล้วก็กดวางขายไปปุ๊บมันจะไม่ขึ้นในสถานะมันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับถ้าเป็นรหัสซื้อขายอ่ะมันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ มัน จะไปขึ้นตรงที่คำว่าค้นหาตรงนี้ นะครับผม ใส่รหัสซื้อขายไปตรงนี้นะครับกดคัดกรอง นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นให้คุณ นะครับผม ง่ายๆครับสินค้าแต่คุณต้องเป็น V4 VIP 4 ถึงจะขายแบบขายติดต่อกันโดยตรงได้ครับล็อกไว้ให้คนที่คุณจะขายให้โดยเฉพาะนะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับ ส่วนเครื่องประมูลก็คือจะเป็นบอสโลกนะครับที่กิวหนึ่งที่เขาตีบอสตายปุ๊บเขาจะได้ของมาขายในประมูล จะเป็นในพวกตาศึก นะครับ ตาศึกตรงนี้ จะไว้อัพตาศึกตรงนี้นะครับขายอยู่ที่ตอนแรกๆมันอยู่ที่150เพชร แล้วพอหลังประมูลไปราคาจะเพิ่มขึ้นแล้วแต่คนนะครับว่าเขาจะ ปั่นราคากันยังไงสมมติว่า150อยู่แล้วผมไปกดปุ๊บคุณต้องจ่าย175เพชรผูก175เพชรผูกนะครับ มันก็หักไป175แต่ มีคนอีกคนนึงมาตัดราคาก็คือเพิ่มราคาเข้าไปอีกเราก็ได้กลับคืนมาครับ เราก็ได้กลับเพิ่มขึ้นมาจากเราจ่ายไป175เขาจ่ายเพิ่มเข้าไปอีกก็มันจะจ่ายให้เราอยู่ประมาณ190ประมาณเนี้ยครับ ใช่180 190อย่างเงี้ยก็กำไรเพิ่มมาไม่กี่เพชรเองนะครับ วันนี้ผมที่ผมมาผมว่าผมมา บอกรายละเอียดเกี่ยวกับการซื้อขายให้บางคนแบบไม่รู้ว่าขายยังไงสิ่งของอะไรบ้างขายได้เพชรบ้างได้โกบ้าง แล้วก็วิธีการขายแบบ ส่วนตัวก็มีนะครับ จะได้รู้แบบว่าเราตั้งไปแล้วทำไมไม่รีบดึงอ่ะรู้ว่า จะขายของให้เพื่อนใช่ไหมครับอยู่ตั้งปุ๊บอ้าวของหายมีคนดึงตัดหน้าไปก่อน มันมีระบบ ขายแบบส่วนตัวด้วยนะครับที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันจะมีรหัสซื้อขายอยู่นะครับ แต่คุณต้องเป็น V4 นะครับคนที่จะขายต้องเป็น V4 นะครับถึงจะตั้งรหัสซื้อขายได้ให้กับคนผู้เล่นคนอื่นนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปธุระอีกนะครับผม เดี๋ยวถ้า คนในกลุ่มหรือคนที่มาดูคลิปนี้ต้องการให้ผมทำคลิปอะไรต่อเดี๋ยว คอมเมนต์ไว้เลยนะเดี๋ยวผมมาทำให้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ